สองลำนิ่งไว้นะครับนิ่งไว้นะครับนิ่งนะครับ จุดตรวจสอบครับ ประมงเทวามายังครับประมงเทวา มันไหลครับมันไหลมันไหลมันไหลทั้งสองลำเลยครับนี่มันไหลครับเอาคืนครับคืนก่อนไหลยาวเลยครับไหลยาวเลย มาครับคนละห้าใบคนละห้าใบพี่ใจเย็นไม่ฟ้องครับไม่ปล่อยครับผมเพื่อความยุติธรรม เพื่อความยุติธรรมครับผมนะครับไหลไหลครับคืนไหลครับคืน อ่ะทวนครับทวนคืนทวนคืน อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงประมงเทวา ถอยครับถอยอีกครับถอยอีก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  ประมงครับประมงประมงถอยแต่แม่ตะเคียนทองก็ถอยนะครับถอยตอนนี้ท่านมาเยอะเลย นะปล่อยไม่ได้ ทวนไว้ครับทวนไว้ทวนไว้ โอเคครับประมงประมงพอครับประมงนิ่งไว้นะประมงถือไว้ตะเคียนครับตะเคียนถอยครับตะเคียนถอยประมงนิ่งไว้นะครับนิ่งไว้ทวนไว้เลยนิ่งไว้ ตะเคียนครับตะเคียนถอยครับถอยครับพี่ถอยถอยพี่ถอยประมงนิ่งไว้นะครับนิ่งไว้นะ ตะเคียนถอยครับตะเคียนถอย ตะเคียนถอยครับถอยอีกครับถอยอีกประมงนิ่งไว้ นิ่งครับนิ่งนิ่งนิ่ง ไม่ได้ครับไม่ได้ตรงนี้มันไหลยาวครับทวนทั้งคู่เลยครับทวนทั้งคู่เลย มันไม่นิ่งนะครับมันไม่นิ่งเลยครับทวนถอยทั้งคู่เลยครับถอยขึ้น เอาตั้งลำมาใหม่ครับตั้งลำมาใหม่ เอานิ่งๆครับนิ่งๆนิ่งๆนะข้างหลังข้างล่างไม่เล่นพายนะครับไม่เอาเปรียบคู่ต่อสู้นะครับ โอเคครับมาครับไหลขึ้นมานิ่งมา โอเคครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองทวนไว้นะครับ ประมง โอเคนิ่งไว้นะครับทั้งสองลำนิ่งไว้เลยนะ นิ่งนะครับนิ่ง ขอบคุณมากครับผมโชคดีทั้งสองลำครับ อยู่ที่ตรงสองฝั่งเลยครับผม ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก อ่า ไหลขึ้นมาเลยครับไหลขึ้นมาเลยพี่ นะครับพรุ่งนี้ครับสิงห์รังสิตจากปทุมธานีนะครับกับเจ้าแม่ประตูทองจากกองทัพเรือชลบุรีครับผม โอเคเบาพี่เบาเบาเบา เบาครับพี่เบาโอเคครับผมขอบคุณมากครับพี่
น้ำเสียงนิ่งเลยครับนิ่งไว้ประดูประดูทองถอยพี่ถอย ครับเลยไปแล้วนะครับ ห้าใบพี่ โอเคครับสิงห์รังสิตนิ่งเลยนะครับ ประดูถอยครับประดูถอย ถอยเลยครับผม โอเคครับประดูนิ่งไว้นะครับโอเค โอเคนะครับทั้งสองลำ ครับพร้อมนะพี่ นิ่งเลยนะครับทั้งสองลำนิ่งเลยนะครับ สองลำนิ่งเลยนะพี่ นิ่งนะครับ ขอบคุณมากพี่ครับผมทั้งสองลำครับผม จุดตรวจสอบครับผมที่เราที่สิบถึงสิบสี่นี่เป็นเรือ พอที่เผาไหลขึ้นมาเดี๋ยววันนี้ไหลขึ้นมาเลยครับไหลขึ้นมาไหลขึ้นมา โอเคครับพอที่เผาเบรกไว้ครับเบรกไว้ ไว้นะครับเบรกไว้เลยเบรกไว้เลย ครับพอที่เผาถอยนะครับถอยอีกหน่อย เดี๋ยววันนี้ขึ้นมาอีกครับตั้งลำดีๆครับเบิ้งเรียบเบิ้งไล่ดีๆครับ พอที่เผาพอที่เผามันไหลมายาวครับไหลมายาวแล้ว เดี๋ยววันนี้เบรกไว้ครับเดี๋ยววันนี้เบรกไว้เลยเบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้ครับเบรกไว้ทวนไว้เลย พอที่เผาถอยอีกครับพอที่เผาถอยอีกหน่อยนึงถอยครับถอยครับพอที่เผาถอยอีกโอเคไม่เป็นไร พอที่เผาถอยครับพอที่เผาถอยอีก เดี๋ยววันนี้นิ่งไว้นะครับนิ่งไว้พอที่เผาถอยครับถอย พอที่เผาถอยครับถอย เดี๋ยววันนี้นิ่งไว้นะครับนิ่งไว้พอที่เผา พอที่เผาเบรกไว้ครับเบรกไว้ครับเบรกไว้ เบรกไว้นะครับเบรกไว้ ทั้งสองลำนิ่งไว้นะครับนิ่งไว้เดี๋ยววันนี้ขึ้นมาอีกครับเดี๋ยววันนี้ขึ้นมาอีก พอจะเผานิ่งไว้นะครับนิ่งไว้เลยเดี๋ยววันนี้ขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับมันไหลกลับขึ้นทวนไว้ครับ ขึ้นมาครับขึ้นมาอีกครับขึ้นมาอีก พอจะเขาพอนะครับพอจะพอพอนะพอจะเผานิ่งไว้เลย ดูอยู่ครับดูอยู่ของท่านก็ไหลครับตอนนี้ท่านไหลยาวมาเลย โอเคเดี๋ยววันนี้นิ่งไว้นะครับ ยังครับยังยังมันไหลอยู่พอที่เผาไหลนะครับ เดี๋ยววันนี้นิ่งไว้ครับนิ่งไว้ นิ่งไว้นะครับนิ่งไว้ โอเคครับทั้งสองเรานิ่งนะครับ โชคดีครับผมดงเกตเผากับน้องบัวครับพรเทพเผา เหนือวารี
ย่าแม่มนจันทร์ เทพสิริมงคล
มีโอกาส
ตรวจสอบคุณสมบัติเสร็จ
มีโอกาสแพ้
ลำแรกที่จุดไฟเลยครับ
จะไปซ้ำนี่ เรียบร้อยบ้านดงอ่ะ โอกาสตกรอบ
เยอะ โอเคครับเทพสิริมงคลเบรกครับ มาครับแม่ย่าบุญจันทร์ไหลขึ้นมาครับ โอเคเทพสิริมงคลนิ่งไว้นะครับนิ่งไว้เบรกไว้ เบรกไว้นะครับทวนไว้ แม่ย่าบุญจันทร์ขึ้นอีกครับขึ้นอีกแม่ย่าบุญจันทร์ เทพสิริมงคลนิ่งไว้นะครับทวนไว้ทวนไว้แม่ย่ามาขึ้นอีกครับ ตอนนี้เทพสิริมงคลมันไหลครับมันไหลขึ้นพี่ถอยหนึ่งนึงพี่แม่ย่าบุญจันทร์นิ่งไว้ครับแม่ย่าบุญจันทร์นิ่งไว้นะ เทพสิริมงคลขอไปหนึ่งครับถอยไปหนึ่ง ถอยไปหนึ่ง โอเคครับทั้งสองลำนิ่งเลยนะครับนิ่งไว้เลยนิ่งนะครับ ไปครับผมโชคดีครับผู้ใดชนะเอาวัดไปเลย
เนี่ยลูกแดงมันต้องออกไปอย่างซี่มันยัง มั่นใจ เนี่ยลูกแดงมันต้องถีบไปครึ่งลำ จังสิไปตีโค้งได้ โอ้แสดงว่ามันมีหวังแล้วมันชนะบันดงได้